อยากได้ปีใหม่ๆสภาพสวยๆไม่มีชนไหนมีความคันนี้ตอบโจทย์เลยนะไม่ต้องไปหาของแต่งเพิ่มแต่งให้หมดแล้วครับลูกค้าผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กับรถไปสิบแปดครับผมนะยางอะไหล่แม่แรงเขาอยู่ครบแล้วดูดิไม่กิ๊บเดิมบางนางบวชไปละ เข้ามากันสองลำนะครับผมนะสำหรับรถสวยๆวันนี้นะมากันแบรนด์หลักเลยวันนี้นะที่เด็ดเลยไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota ไอโฉมหน้าสองคันนี้เห็นแล้วทุกบ้านทุกเมืองอยู่แล้วนะโดยเฉพาะ Honda Civic เอฟ ซี โฉมนี้ฮิตตลอดกาลสาวกวัยรุ่นอยู่สาวกวัยรุ่นอยู่
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้ง
ขอโทษขอโทษบอกเลยว่าทีเด็ดขวัญใจวัยรุ่นใครหาอยู่นะอยากได้ปีใหม่ๆสภาพสวยๆไม่มีชนไหนมีความคันนี้ตอบโจทย์เลยนะเจ้าของเก่าแต่งมาพอสมควรนะส่วนนี้ก็จะเป็น feel แบบรถใช้ในครอบครัวนะเอาติดแต่อันนี้ได้เครื่องพันแปดได้ตัว e-Sport ด้วยแล้วไม่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะไปคันไหนก่อนดีวะไอ้เจ้า เอฟ ซี ก่อนแล้วกันนะวันนี้ Honda Civic เอฟ ซี นะครับลูกค้าปี สองพันยี่สิบป่ะวะ ปีสิบเจ็ดครับลูกค้าปีสิบเจ็ดคันนี้คุณได้อะไรบ้างนะได้ไฟ แอล อี ดี ครับผมด้านหลอดเป็นโปรเจคเตอร์ตัดหมอกมีครบสเกิร์ตรอบคันเจ้าคนจะบอกว่าเจ้าของเก่าเขาไม่แต่งเองนะสกงสเกิร์ตใส่สปอยเลอร์เนี่ยนะเจ้าของเก่าก็มีเปลี่ยนแม็กมาให้นะครับลูกค้าได้ลงแม็กเป็นของ Genesis นะขอบสิบแปดครับผมนะยางดอกเต็มๆใช้ยาวๆครับผมสวยงามเลยคันนี้นะเห็นนะสกงสเกิร์ตมาเต็มประตูคู่หน้าเป็น keyless ครับผมนะกันศาสตร์ตรงรุ่นนะครับเป็นไงแอบซิ่งไหมล่ะสปอยเลอร์มาด้วยนะเออเจ้าของเก่าก็มีติดกล้องหลังให้ด้วยนะจ๊ะเออแล้วคันนี้อะไรแม่แรงอยู่ครบเห็นไหมเออไงเดิมบางนางบวชลูกเอ้ยนะใครหา เอฟ ซี อยู่นะเอาไปแบบท่านจะมีเงินแต่งเพิ่มเหรอวะแค่ผ่อนรถเดือนเดือนนึงก็หนักแล้วอันนี้ผ่อนเดือนละ แปดพัน ไม่ต้องไปหาของแต่งเพิ่มแต่งให้หมดแล้วครับลูกค้าแถมยางเปลี่ยนให้มาอีกสี่เส้นคุ้มๆและค่าอันนี้ได้เครื่องพันแปดกำลังเครื่องดีแน่นอนนะแต่ไม่พูดเยอะลองหน่อยขอลองหน่อยอยากลองนานแล้ว ซี เอฟ ซี นะเครื่องพันแปดมาขึ้นมาเลยตูนพี่ฟิวนั่งขึ้นมาปุ๊บแม่งรู้สึกดีว่ะแม่งเหมือนนั่งอยู่ในยานอะนึกออกไหมมันเป็นบล็อกของมันเลยอะเห็นไหมเออเดี๋ยวขอลองหน่อยสิออกตัวอ่า เป็นไงกำลังเครื่องดีมากเลยนะแล้วก็พวงมาลัยคมมากนี่เห็นไหม steering ดีมากเลยอ่ะว่านะมันรถทรงสปอร์ตช่วงล่างมันเลยเกาะถนนนะดีครับลูกค้าจริงๆรถใหม่ๆมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะคันนี้ได้เป็น Civic เอฟ ซี ปีสิบแปดนะครับลูกค้า
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ขอโทษปีสิบเจ็ดเครื่องพันแปดนะรวนหมดแล้วนะเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยเดมอนทำพิษดูย้อนหลังนะหนุกอ่ะต่อนี่ไปวกเรื่องการ์ตูนเฉยเลยใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับลูกค้าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะได้เป็นเครื่องพันแปดด้วยถามว่ามันเพียงพอไหมเพียงพออยู่แล้วใช้ในเมืองคุณจะวิ่งเท่าไหร่อ่ะสองร้อยเหรอใช่ไหมเอออันนี้ได้เป็นเครื่องพันแปดลูกค้าออกต่างจังหวัดก็ไม่เหนื่อยนะแหมนะเจ้าของเก่าไปติดมาให้อ่ะคนนี้นึงกล้องมองหลังจะอยู่ในตัวกระจกนี้กระจกเป็นตัวตัดแสงด้วยนะขอแจ้งงี้ก่อนนะเออเห็นนะและไอ้กระจกเนี้ยมันเป็นกล้องวิดีโอในตัวด้วยนะมันจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังอยู่ในตัวเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึงนะเวลาเราถอดแล้วก็จะเป็นนี่เลยเห็นไหมมันจะตัดมาเป็นกล้องมองหลังโอเค นะพอเราอยู่เฉยๆปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยเราเพียงแค่กดบันทึกอัดได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บมันจะตัดเข้าโหมดกล้องถอยหลังทันทีแล้วก็มีการระยะเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับผมส่วนตัวกระจกก็ตัดแสงให้ด้วยนะ work work เลยนะเจ้าของเก่าเขาติดมาให้นะครับผมนะเอออันนี้ได้อะไรมั่งครับผมใน Honda นะครับผมอันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน channel หรือรวมไปถึงรับสายวางสาย control ได้จากพวงมาลัยเลยนะครับผมนะเออคันนี้สภาพสวยๆดีนะปีใหม่ปีสิบเจ็ดเองอ่ะรถแค่กี่ปีเองเจ็ดปีแปดปีแต่ดูคุณได้สภาพรถคันใหม่ขนาดนี้ได้ของแต่งรอบคันยางใหม่สี่เส้นนะครบเครื่องนะครับผมนะวิทยุแอร์ซีดีใช้งานได้ปกติครับลูกค้าแอร์เป็นระบบ auto เรียบร้อยครับผมนะเกียร์ก็ใช้งานง่ายนะเป็นเกียร์แบบว่า auto นะจะเป็นเกียร์แบบอะไรอ่ะมันมีเกียร์แบบอื่นด้วยเหรอมันไม่มีเกียร์แบบอื่นเออนะกล้องถอยหลังก็มีชัดเจนให้เจ้าของติดเก่ามาให้แล้วครับผมมีเบรกโฮปากอ่าเบรกมือไฟฟ้าครับผมนะรวมไปถึง Econ Mode Econ Mode คืออะไรคือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับนะหรือพลังไอตัวรักโลกนะทำให้เราเออเขาเรียกไงอ่ะรถมันจะอืดลงจะเหยียบไม่ค่อยไปแต่คุณจะได้เรื่องของความประหยัดนะครับผมนะเออนะแล้วก็มี traction control จะอยู่ฝั่งขวามือนะโหมดกันลื่นนะครับผมนะซีวิกนี่เป็นอะไรที่โคตรจำเป็นเลยนะเนื่องจากรถแม่งเอาพุ่งตรงรถมันทรงเตี้ยมันออกแนวสปอร์ตอ่ะเออเวลาเราเจอแอ่งนงแอ่งน้ำอ่ะเหินง่ายเอาพุ่งตรงเลยนะถ้าเจอแอ่งน้ำลึกหน่อยแต่มีตัว traction control เข้ามามัน safe ขึ้นเยอะเลยนะทำให้รถไม่สะบัดไม่หมุนทำให้เราประคองรถไปได้ต่อนะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับลึกเลยนะแก้วน้ำลึกมากดูโทรศัพท์ดิแต่ถ้าบอกว่าคุณไปคนเดียวอันนี้มันสามารถแยกประกอบได้วางซ้อนกันได้เลยคือแม่งวาง detail มาดีมากแล้วเก๊กับของมันใหญ่เลยเห็นไหมเรียกไม่ได้ลงไม่ได้อะครึ่งแขนเออนะแล้วก็เลื่อน soft touch ด้านข้างก็ยังเป็นหนังนิ่มๆนะครับลูกค้าตรงนี้เป็นหนังนะไม่ใช่ hard case เผื่อใครมองว่ามันเป็น hard case นะนี่เป็น soft ทั้งดุ้นเลยนะเป็นหนังเออวัสดุที่เขาให้มาดีดีเลยนะครับผมนะข้างหน้าก็จะเป็น soft ตัดเป็นมาพลาสติกทำลายข้ามด้วยโครเมียมนะครับผมนะแล้วก็เป็น soft อีกเหมือนเดิมแล้วเปิดกันมาเก๊ะฟาดขาหักเลยครับผมนะแต่ลึกอยู่นะใส่เอกสารเอกสารอะไรได้เยอะเลยมาต่อในส่วนของเบาะนั่งดีกว่าเบาะซ้ายขวาจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตครับมันเบาะหนังนะตรงกลางนี่จะตัดทำลาย Kevlar นะมันเหมือน Kevlar บางบางทีก็บอกเหมือนเหมือนเหมือนปะเหมือน Kevlar ปะเหมือนนะเนาะแต่วัสดุที่เขาให้มาดีนะเออแล้วการเก็บงานลูกค้าดูนะเย็บที่ตะเข็บสองชั้นสามชั้นเพราะอะไรนะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เสียดสีมากที่สุดเพราะร้อยทั้งร้อยคนสไลด์ตูดลงถูกไหมครับไหนมันบี้มันกดมันทับปุ๊บตะเข็บนี้ก็ชอบแตกแต่นี่เขาเย็บเก็บงานมาให้บอกเลยว่าใช้ยาวๆยันลูกบวชนะเผื่อลูกมึงบวชมันยังไม่พังเลยนะครับและใส่ใจเรื่องความสะอาดดูพรมดักฝุ่นหนึ่งชั้นนะครับผมแล้วก็ดีซีวิกตรงรุ่นเลยนะรวมไปถึงข้างล่างอีกโอ้ยฮัลโหลสามชั้นไปแล้วนะครับโอ้โหใส่ใจเรื่องความสะอาดพอไปละสวยงามนะครับผมอันนี้เป็น push start เรียบร้อยนะจ๊ะเพราะเนื่องจากเป็นรถปีใหม่ๆแล้วเนาะมันก็เป็นที่วางเศษลงเศษเหรียญแล้วด้านล่างนี่ก็เป็น power outlet นะไอ้ใครที่จะเดินสายตรงสายกล้องเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีช่องเชื่อมหากันอยู่นะเก็บเอาไว้เก็บสายฟงสายไฟหรืออะไรที่เราเดินอ่ะมันทำให้ไม่เละเทะนะแล้วด้านข้างก็ยังมี ยู เอส บี ให้ตรงข้างๆเนี้ยเออเผื่อใครมองไม่เห็นนะครับผมนะคอนโซลกลางที่ดีมากเลยนะแม่งออกแบบดีไซน์มาคือวางของแบบเขาเรียกนะเป็นรูปเป็นร่างอ่ะไม่ใช่วางแบบรวมๆเกะๆกะๆเนาะถามว่านั่งสบายไหมวิสัยทัศน์ดีนะนั่งไกลๆก็สบายอ่าตรงแผงประตูก็เป็น soft touch นะครับลูกค้านี่นะไม่ใช่ hard case นะนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ลองไปนั่งเบาะหลังกันหน่อยดีกว่ามาต่อในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับนะผมสูงเมตรเจ็ด สิบสาม หนัก เจ็ดสิบเอ็ดนะไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom เห็นไหมเหลือหูสองกำปั้นได้นะครับผมนะหูหัวก็เหลือๆนะแล้วก็จบวิสัยทัศน์มันเป็นตอนยาวนั่งก็ไม่เมารถแน่นอนนะถ้าไอคนขับรถมันไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเออถูกไหมรถมันซิ่งก็เข้าใจแต่คุณไม่ต้องซิ่งตามรถก็ได้นะครับส่วนที่พักแขนไหล่ไม่ตกนะไหล่ไม่ยกด้วยครับผมนั่งก็กำลังโอเคอยู่และสิ่งที่ผมชอบรู้สึกสัมผัสได้เลยนะมันนุ่มยังวะเฮ้ยมันนุ่มจริงๆเลยนะเออนะเป็นก้อนขนมปังเลยเฮ้ยเออดีชอบชอบชอบมากเลยนั่งไกลๆก็สบายครับผมนะมีที่วางแก้วน้ำให้สองใบและยาวไม่ต้องติดทรงติดสองนะบางคันไม่ให้มาแบบคืออะไรมึงจะประหยัดให้ใครนั่งเหรอเออนะอันนี้ก็แค่สงสัยเฉยๆนะครับผมแต่อันนี้ผมเห็นไปแล้วสามชั้นนะสะอาดสะอ้านแล้วก็ด้านหลังก็มีที่ติดตั้งบอเด็กมาให้หรือ ISOFIX นั่นเองครับผมนะใครมีลูกเด็กติดแดงก็ติดตั้งบอเด็กไปด้วยก็ได้นะจ่าจะได้ไม่เรียกเสียเวลาในการเดินทางเสียเวลาการไปเที่ยวประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เอฟ ซี ดูทั้งทีต้องดูให้หมดดูห้องเครื่องด้วยนะครับนะมาดูว่ามันสวยจริงหรือเปล่าสวยแต่รูปหรือเปล่าอึ๊บอุ้ยร้อนจังเนาะอ่าโอเคห้องเครื่องก็กิบๆเลยนะไม่รู้จะอวยอะไรเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับคานเดิมนะครับลูกค้าเห็นไหมห้องเครื่องแห้งๆไม่มีคราบขมงเขม่าน้ำมงน้ำมันให้หยดให้แบบไม่สบายใจอ่ะเนาะมันเดิมมันสวยอยู่แล้วนะครับมอกอยู่ครบนะครับเออนะปิดฝาก่อนร้อนร้อนอ่ะคันนี้นะครับลูกค้า Honda Civic เอฟ ซี ปีสิบเจ็ดนะครับลูกค้าค่าตัวเป็นแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญาเผื่อใครอยากได้ เอฟ ซี นะเอายิงโฉมเนี่ยซื้อไปราคาก็ไม่ตกหรอกเพราะว่ามันสวยมันตามหากันได้ควักแหละนะแต่ถ้าใครแบบเฮ้ยฉันมีครอบครัวแล้วฉันไม่ได้อยากต้องการความสปอร์ตฉันต้องการอะไรที่มันแบบใช้ในครอบครัวได้สบายสบายคันนี้เลยผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กับรถไปสิบแปดครับผมนะ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยนะไม่ใช่เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับกำลังเครื่องมันสบายสบายแล้วคันนี้ออปชั่นพอสมควรเลยล่ะนะมาดูกันได้อะไรบ้างกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นไฟ แอล อี ดี หลอดเป็นโปรเจคเตอร์นะครับลูกค้าตัดหมอกมีมาให้ครบแม็กเดิมส่วนยางเนี่ยเป็นมิชลินปีใหม่ๆเลยนะครับลูกค้านะใช้ยาวๆครับลูกค้านี้ได้แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับเออสวยๆได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ เรียบร้อยนะไฟเลี้ยวที่มุมหูจกก็มีมาให้ประตูคู่หน้า keyless ส่วนด้านหลังดูหาว่าไม่มีสปอยเลอร์มีน้อยหนึ่งนะ ducktail นี่มีมาให้เรียบร้อยครับลูกค้าจุดเปิดขึ้นมาฝาท้ายครับลูกค้ากระเป๋าเดินทางหกสิบลิตรสองใบสบายๆอยู่แล้วนะดูนี่ทีเด็ดยางอะไหล่แม่แรงเขาอยู่ครบแล้วดูดิไม่กิ๊บเดิมบางน้ำบวชไปละเออนะคันนี้อาจจะไม่มีกล้องมองหลังแต่ให้เซ็นเซอร์มาครับลูกค้าเพจเดิมอยู่ครบครับผมเป็นตัว ESPORT นะครับอ่าเป็นไงสวยสวยคันนี้ไม่พูดอะไรทำเพลงขับรถเล่นดีกว่าดูซิว่าเอาติดเครื่องมันแปดมันจะอืดหรือเปล่ามาลองดูหน่อยมาสามสองหนึ่งขอลองตัว อ่าเห็นไหมมันจะไม่แบบ feel กระโชกโฮกฮากนะครับลูกค้าแต่รอบมันมาไวมากเห็นไหมคือออกตัวเออตามระดับไปนะสวยแจ๋วนะอุ้ยกลิ่นดีมากเลยเจ้าของเก่ามันสวยว่ะเออกลิ่นมันหอมมากกลิ่นเหมือนผู้หญิงขับใครหารถไว้ใช้ในครอบครัวที่คันเดียวจบแบบจบเลยจบปิ๊งเลยนะคันนี้คือหนึ่งในคันที่ผมอยากจะแนะนำนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือคุณได้แบรนด์โตโยต้าสองคุณได้รุ่นที่แม่งแบบว่าฮิตติดตลาดเลยก็คือตัวอัลติใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับลูกค้าเรียกว่าอึดถึกทนนะบางคันนะคุณจะเห็นรุ่นพ่อรุ่นปู่ขับแบบโตโยต้าอัลติเห็นไหมเออทุกวันนี้แม่งผ่านไปยี่ ยี่สิบสามสิบ ปีรถมันยังไม่มีปัญหาเลย มั่นใจได้เลยว่าเครื่องมันอึดจริงนะและราคาไม่ตกด้วยนะครับลูกค้าเออไม่ต้องเตือนหรอกรู้แล้วนะฉันไม่ได้วนไปไหนไกลเท่าไหร่กล้องถอยหลังจะมีแต่จะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมชื่ออุ้ยแอร์ไม่เย็นกว่าแอร์โตต้าเย็นเย็นเย็นนี่ไปติดที่ห้องนอนได้ไหมในแอร์ต่อลูกค้ามาในตัวรถกันต่อนะคันนี้ได้อะไรบ้างครับลูกค้าอันนี้เป็นตัวปีใหม่ละอันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะก็จะไม่ใช่กุญแจไขแล้วจะเป็นปุ่ม push start นะครับลูกค้านะเออพฤหัสก็สตาร์ทได้นะเผื่อใครไม่รู้นะอันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน channel ครับผมปรับได้จากพวงมาลัยเลยนะแต่กลัวเราเบื่อละมั้งมี paddle shift มาให้เล่นด้วยแน่อยู่หลังพวงมาลัยเห็นไหมเล่นเกียร์ได้นะลูกค้านะเผื่อเราขับทางโค้งทางไกลขึ้นทางด่วนช่องทางว่างๆเผื่อเราอยากจะเล่นเกียร์นะขับไปไกลมันก็เบื่อใช่ไหมมันง่วงแหละดูออกนะทั้งเป็นจริงเหรอ อ่าแต่ก็ค่อยมาก็นั่นแหละก็ขับขี่สนุกยิ่งขึ้นนะแอร์วิทยุใช้งานได้ปกติและแอร์เย็นจริงอันนี้ไม่ได้อวยนะเว้ยแอร์แม่งเย็นแบบเย็นอะไม่เชื่อมานั่งดูแล้วกันที่ดรีมคาร์นะเข้ามาได้เลยนะครับผมนะเออเป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยตรงนี้มี power outlet ช่องใส่เหรียญเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เป็นขั้นบันไดนะครับผมนะเออแล้วก็มี sport mode ให้ใช้อ่าเป็นไงล่ะอันนี้อาจจะไม่มี eco mode ให้ใช้นะยังไม่เห็นเลยเห็นได้ sport mode แต่คันนี้มี eco ประหยัดใช่ไหมเอออันนี้เป็นโหมด sport mode ก็คือในกรณีที่เราต้องการเร่งแซงต้องการใช้ความเร็วนะปรับได้แต่เมื่อกี้ผมปรับแบบเป็นโหมดปกติโหมด comfort อยู่แล้วนะไม่ได้ปรับไม่ได้เปิดอะไรเลยที่วางแก้วน้ำสองใบเก๊เก็บของและ soft touch นะครับผมนะแต่ถามว่านิ่มมากไหมก็วางไกลๆก็ได้อยู่นะเออขับไปไปไปสักเบตงนี่ก็ได้อยู่ อะไรวะเนี่ยโอเคข้างหน้าก็จะเป็น soft touch นะครับลูกค้านะแล้วก็เป็นเอ่อแอร์แบ็กนะตัวนี้ก็เป็น soft เหมือนกันเก๊สไลด์ไอ้คันนั้นฟ้าขาหักนะเออเป็นไงชอบสปอร์ตปะล่ะแต่ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันนี้คือว่าตอบโจทย์นะสิ่งที่ผมชอบในคันนี้คืออะไรรู้ไหมเบาะจริงๆสังเกตได้ไหมว่าผมนั่งนี่แม่งแบบสบายเลยนะแล้วเบาะเขาแม่งองศากำลังดีมากปกติส่วนใหญ่ถ้าไอ้พวกรถสปอร์ตหรือว่ารถอะไรที่เป็นทรง bucket seat นึกออกไหมปีกมันจะยาวเว้ยพอเวลาขับจริงๆปีกมันชนข้อศอกแล้วมันนั่งอยู่ประมาณนี้มันผมรู้สึกไม่โอเคแต่คันนี้สบายสบายเห็นไหมแล้วตัวไม่โยนด้วยเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งนะแล้วดูความหนาของเบาะดิดูดูงานเขามาดูใกล้ๆมานี่เห็นไหมเบาะเขาแม่งเก็บตักเก็บงานมาดีมากลูกค้านะไม่ได้ขี้เลวขี้เลเลยนะเห็นไหมเย็บสามชั้นนะครับผมนะใช้ยังไงก็ไม่พังง่ายๆหรอกก็เผลอลูกมีผัวแล้วแม่งยังไม่พังเลยนะอันนี้พูดตรงๆนะครับลูกค้าไม่ได้อวยนะแต่เบาะแม่งดีจริงเบาะนุ่มนั่งสบายลูกค้าแล้วโอบสรีระดีด้วยนะครับผมเออแต่จะเป็นเบาะเป็นนวดนะไม่ใช่เบาะไฟฟ้าอ่ะโอเคส่วนของพรมนี่ก็แผ่นพยาหนึ่งชั้นพรมหนึ่งชั้นอันนี้มาสองชั้นนะครับผมนะสำหรับเรื่องพรมเนาะไฟเฟยใช้งานได้ปกตินะมันเป็นรถใช้งานนะลูกค้านะ option มันก็ไม่ได้หวือหวาแต่ถามว่ามันนั่งสบายไหมมันดูโปร่งนะครับลูกค้าถ้าพูดตรงๆเลยก็ให้เปรียบเทียบถ้าต้องการความสปอร์ตไปคันนู้นเลยเพราะว่ามันจะแบ่งสัดส่วนแบ่งทุกอย่างอ่ะเอ่อ interior ภายในอ่ะจะออกแนวสปอร์ตซะส่วนใหญ่แต่คันนี้มันเหมือนประมาณว่ากึ่งรถครอบครัวเน้นใช้ในครอบครัวแบบว่าให้มีความ enjoy นะมันจะไม่ได้แบ่งทรงแบ่งโซนทุกอย่างนึกออกใช่ไหมเออนะมันก็จะเป็น feel แบบอีก feel หนึ่งดีกว่าเป็น feel แบบเหมือนกับว่าไม่ใช่วัยรุ่นแล้วแต่จะเป็นวัยทำงานวัยแบบผู้ชายอบอุ่นประมาณนั้นมากกว่านะเท่าเท่าที่ผมรู้สึกนะเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมถามว่านั่งสบายชอบว่ะเราไปนั่งเบาะหลังได้ดีกว่าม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 าสำหรับคันนี้นะครับเบาะด้านหลังนะก็อย่างที่บอกผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามนะ legroom headroom โอ้เหลือสองกำปั้นเหมือนกันเลยครับโอ้กว้างสองสองกว่าด้วยนั่งสบายลูกค้านะแต่ มันจะไม่สปอร์ตก็จริงแต่ถามว่ามันนั่งสบายไหมอู้สบายกว่าส่วนตัวผมชอบนะสบายกว่าแต่ไม่มีที่พักแขนมาให้ถามว่าเป็นปัญหาไหมนี่ข้างประตูก็วางได้มันไม่ใช่ปัญหาหลักที่แบบว่าเฮ้ยแม่งไม่มีที่พักแขนให้แล้วแบบกูไม่ซื้อรถไม่ใช่มันต้องดูการใช้งานดูความสมเหตุสมผลด้วยนะครับลูกค้านะเออตรงนี้ก็มีที่ชาร์จแบตให้สองรูครับ ยู เอส บี เนาะที่เก็บขยงขยะเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ส่งวิสัยทัศน์ตอนยาวนะครับนั่งไกลๆก็ไม่เมารถอยู่แล้วเอาที่เคยเห็นคนนั่งเอาตีแล้วเมารถไหมผมยังไม่เคยเจอนะเออส่วนตัวผมก็นะอาจจะมีแหละแต่ผมไม่เคยเจอโอเคข้างหลังก็มี ISOFIX มาให้หรือที่ติดตั้งเบาะเด็กมีให้เหมือนกันนะเอาจริงรถปีใหม่ๆ ISOFIX มีทุกคันแหละถ้าไม่มีนะหวานเจี๊ยบเลยพี่จ่านะเออครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะคร่าวๆคร่าวๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ความชอบล้วนๆอยู่ที่การใช้ในชีวิตประจำวันล้วนๆนะครับผมนะเพราะสองคันนี้ผ่อนต่างกันนิดเดียวราคาต่างกันนิดเดียวนะไอ Civic FC ปีสิบเจ็ดนะอันนี้ค่าตัวอยู่ที่สี่ห้าเก้าผ่อนเดือนละ แปดพัน นะครับลูกค้าแต่ถ้าชอบ Altis คันนี้ได้เป็นปีสิบแปดไหม เจ็ดหมื่น ค่าตัวเพียงแค่สี่สามเก้าผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะชอบแบรนด์ไหนไปดันนั้นเลยครับผมนะดูแลง่ายทั้งคู่ราคาไม่ตกทั้งคู่แบรนด์หลักแบรนด์แข็งนะครับลูกค้าถ้าต้องการดูคันจริงมาได้เลยครับผมที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีรถที่ดีแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนี้ได้แล้วครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ